อันแน่รู้นะว่าช่วงนี้เล่น pb เนี่ยแล้วมีตัวหนังสือสีแดงขึ้นกลางจอแล้วก็หลุดออกจากเกมใช่ไหมล่ะอันแน่รู้หรอกรู้หรอกกำลังคอมเมนต์ถามว่าเอ้ย พี่ครับทำยังไงถึงต้องแก้ยังไงใช่ไหมเออผมจะบอกให้นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะเพราะว่าแบบ คือมันเป็นที่เกมนะครับมันเป็นที่เซิร์ฟเวอร์นะครับเห็นว่าตอนนี้กำลังแก้อยู่และน่าจะแก้แล้วหรือเปล่านี่ไม่มั่นใจนะถ้าเกิดว่าใครเป็นอยู่ก็ไม่ต้องหัวร้อนไม่ต้องตกใจนะครับผมก็แนะนำให้พักไปก่อนละกันเพราะว่ามันเป็นที่เซิร์ฟนั่นเองนะครับผมและวันนี้นะครับผมก็มีกล่องสุ่มไม้สุ่มนั่นก็คือ T เจ็ดเจ็ด ถาวรอุ้ย มีกล่องสุ่ม T เจ็ดเจ็ด ถาวรรู้สึกว่ามีการันตีที่สามร้อยกล่องมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับผม อ่าในกล่องเนี่ยก็จะมีหน้ากาก พี พี ที เอ็น นะครับมี เอ็ม พี เก้า นะครับผมแล้วก็มีอะไรเนี่ยเออเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าคลิปนี้ผมจะสุ่มออกได้หรือเปล่านะครับกับพี่ท็อปวันนะครับหนึ่งล้าน cash นะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องตามเกมกันด้วยเดี๋ยวรับชมราฟาเกมสักครู่เรารอคอมดูมากว่าจะได้สุ่มนะครับก็ต้องไปลบปืนนะครับผมในตัวที่แบบปืนที่ไม่ค่อยได้ใช้หรือปืนที่แบบมันก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ไม่น่าเก็บอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าทำไมทางผู้พัฒนาเขาไม่ยอมเพิ่มกระเป๋าหรือขยายกระเป๋าสักทีมาจัดมานะครับผมการันตีที่สามร้อยกล่องนะครับอ่าดูสิว่าผมเนี่ยจะ สุ่ม T เจ็ด แตกก่อนหรือเปล่านะครับดูกันสิว่าเราจะแตกก่อนหรือเปล่านะก็จะดูว่าแตกก่อนนะก็ดูก็ใจคำว่าแตกก่อนนะเออ อ่า นะครับนี่ในกล่องก็จะมีหน้ากากเอ่อ พี พี ที เอ็น ด้วยเออแล้วก็มีหน้ากากของซีรีส์ ไอ ที เจ็ด แล้วก็มี เอ พี เก้า แล้วก็นั่นแหละ M ไออะไรนะ มันชื่ออะไรนะแป๊บนึงนะไอ พี เก้าสิบ เออ พี เก้าสิบ ตัวนั่นแหละอ่า อืม นี่ประมาณนี้นะครับ โอ้หน้ากากนี่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เลยนะจากที่ดูดูแล้วอ่าช่างมันละกันอ่ะสุ่มก็ what the ต้องลบปืนอีกแล้วเหรอ โอเคมา ดูซิว่านะครับ จะออกหรือไม่นะครับเฮ้ยกูถามจริง what what อะไร ไม่ต้องลุ้นเลยคลิปนี้ ฮะ ทีเจ็ดจริงปะเนี่ย ใช่หรอ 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 โอ้โหว่าพี่ตะวันต้อง ถ้าพี่พี่ต้องดูคลิปนี้พี่พี่พี่ต้องดูคลิปนี้พี่ ผมอึ้งพี่ นะครับ ที่ผ่านมาผมสุ่มให้พี่แบบไม่ค่อยจะได้เนาะส่วนมากมันจะแบบอย่างไอ้รอบที่แล้วก็ไปสุ่มแบบคือสุ่มจนได้การันตีอ่ะเฮ้ย ที่เจ็ดออกง่ายจังวะ เออมามามาไหนๆก็ออกง่ายก็ชักมาแล้วกันครับดีแล้วล่ะที่มันออกง่ายๆนะครับ T เจ็ดตัวนี้นะครับเป็นตัวถาวรนะครับกระสุนอยู่ที่สามสิบนัดแน่นอนนะครับว่าของถาวรเนี่ยกระสุนจะไม่เยอะเท่าตัวย้อมสีเนาะแต่ว่าเขามีเอฟเฟกต์ปลายกระบอกปืนครับโอ้โห เรียบร้อยครับผมนี่ครับเด้งขึ้นเลยใช่ไหม ดูสิเห็นไหมแจ็คพอตนะคุณท็อปวันนะครับได้รับรางวัลสินค้าต่อไปนี้นะครับว้าวสุดยอดจริงๆครับสุดยอดจริงๆนะครับไปเดี๋ยวไปหาห้องเล่นขำๆให้คนดูได้ดูกันดีกว่าครับไปครับมาครับคนดูครับเรามาดู T เจ็ด ที่สุ่มได้กันนะครับหวังว่าพี่ท็อปวันผมจะดีใจนะนี่ มันมีแค่เอฟเฟกต์ปลายกระบอกปืนนะครับอย่างที่คุณดูเห็นเลยนะครับมันมีแค่นี้จริงๆนะครับกระสุนก็ อย่างที่คุณดูครับเห็นนะฮะสามสิบนัดเลยนะครับมา อ๋อลุยตอนแรกผมอยู่ ฝั่ง อยู่ฝั่งตรงข้ามนะแต่ผมโยกมาฝั่งนี้ทำไมเขาเรียกพี่ตาวะ พี่ตาเดี๋ยวทำไมเรียกพี่ตาล่ะ เขารู้เหรอว่าผมเล่นตัวท็อปวันเฮ้ยโอ้โหโหจัด โอ้โหตอนแรกอยู่ฝั่งตอนแรกอยู่ฝั่งตรงข้ามคือไม่โบ๊ะเลยนะโดนกับโบ๊ะอย่างเดียว โอ้ยหรือว่าเขารู้ว่าแบบเอ้ยผมสุ่มให้ตัวแบบพี่ท็อปวันแน่นอนนะครับ ตัวห้าดาวฮีโร่ท็อปวัน นี่ครับแป๊บนึง ขอเล่นก่อนขอเล่นก่อน เราพิมพ์มาดิผมผมเหรอ อ้าว ถูกไม่ตอบแล้ว จบ เราไม่ใช่พี่ตายมทูตนะครับ อืม ไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่ใช่ โอ้จบแล้ว โอ้ยแมนจัด อือหือโคตรลั่น โอ้โหทีเจ็ดถาวรเป็นอย่างนี้นี่เองคนดู นะ คู่มาแล้วถือเดียว <laughs> โอ้ย headshot you know อืม เออยิงได้ลืมพูดว่า headshot you know เลยนะมาดูครับผมก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันเด้อแป๊บนึงลืมเลย headshot you know อ่ะนี่ไม่ headshot you know ได้ไง โอ้แม่น แม่นเวอร์เวอร์จัด ถอยก่อน Headshot you know headshot อ่ะนี่ headshot you know <laughs> อืม อืม headshot you know สลอง เจน headshot ต้องโดนมันดังอึด เจน headshot you know โอ้โหระเบิด โอ้โหเจนเจน headshot you know โอ้ยหัวกูเลย you know โอ้โหทีเดียวเจ็ดถาวรเว้ย ลั่นจัดอือหือเบิดมา ดักดักดัก เฮ้ยเขาปาอะไรมาปะ เหมือนเขาปาอะไรเลยเมื่อกี้ ผมหลอนไปโอ้โหเจน headshot อ๋อ headshot ธรรมดา headshot you know นะครับแต่ทีเจ็ดก็คือทีเจ็ดจริงๆว่ะถึงแม้ว่าถาวรกระสุนน้อยก็ตามแต่ได้ความแต่คือยังไงได้ความที่มันถาวรอ่ะ มันก็ดีอยู่ดีอ่ะคุณดูยิ่งคือ ที เจ็ด มันสุดยอดปืน meta pb เลยนะ มันคือปืนแยกคู่ที่น่าจะเวอร์ที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะครับ จริงอย่าหาผมเวอร์เลยแต่มันคือเรื่องจริงเว้ย <laughs> ใครโดนทีเจ็ดลูนหัวบ่อยจะรู้ดีนะครับ เฮ้ยเฮ้ย headshot อยู่เนาะโอ้โห headshot ในหัวผม นี่ นี่ไง โอเคนะครับมา มันใหม่ เดี๋ยวไปหาห้องเล่นอีกหนึ่งตาแล้วกันเนาะ เออ เดี๋ยวลงคลิปดึกกันเดี๋ยว <laughs> ผมอัดดึกมากเลย มา Black Member ขอถือที่เจ็ดยิง ยาวๆเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเล่นวางระเบิดเดี๋ยวไม่ได้เล่นยาวโอ้โห headshot เช่น headshot you know โอ้โหนี่หัวผมเลยนะครับโอ้โหทีเจ็ด ลั่นดีว่ะเฮ้ย ทีเจ็ดคือทีเจ็ดอ่ะผมไม่รู้จะพูดไงดีนะครับปืนเทพอยู่แล้วเป็นปืนที่น่าเก็บอยู่แล้วอ่ะมันคือสุดยอดปืน meta นะครับที่แบบคือปืน meta ที่แบบน่าจะ meta ยาวจนเกมปิดเลยนะครับ ยุคก่อนนี้ต้อง ต้องอะไรต้องคิดต้อง โอ เอ ยุคนี้มันต้องไอ้นี่แล้วทีเจ็ดแล้วนะครับ แต่ลั่นจริงแต่ลั่นจริงลั่นมากลั่นมาก ลั่นมากลั่นนะลั่นเลย โอ้โห มาคู่มาคู่โดดคู่ ให้มันเกิดตรงนี้ตลอดเลย ปืน โคตรลั่น โอ้โหจะล่วงอยู่แล้วอีกคน ดูเลย โคตรเอาอะปืนอะไรมาเนี่ยโคตรเอา นี่ครับพลังของการที่เป็นตัวถาวรครับ อือหือดู ในเมื่อคุณสุ่มได้ครับมันจะทำให้เพิ่มอัตราลั่นให้กับมือคุณนะครับเชื่อผมจริง <laughs> จริง อุ้ยตรงไหนอะโอ้โห โอ้ยยิงมันมันเดือดๆเลยเว้ยห้องเนี้ย ยิงมันมันเดือดๆเลยเว้ยห้องเนี้ย ก้นมัน นะครับโอ้แต่มันสั้นไปเนาะเดี๋ยวไปอีกห้องแล้วกัน เฮ้ยผมลืมบอกว่าสุ่มเท่าไหร่นะครับเอ้ยซ่อมเท่าไหร่นะครับซ่อมแปดสิบเก้า point ซ่อมเอาง่ายๆซ่อมด้วย point นั่นเองนะครับเออลืมบอกเลยนะครับเพราะว่าอ่านคนนี้กระซิบมาพอดีนะครับอ่า <laughs> ไปห้องต่อไปกันนะครับขอแบบเบาๆลั่นๆทีเจ็ดโบ๊ะๆหน่อยนะจะได้แบบ เออคนดูที่ดูคลิปนี้จะได้ดูแบบเฮ้ยมีกำลังใจในการที่แบบ ใครที่อยากสุ่มอยู่แล้วเออใครที่อยากสุ่มอยู่แล้วจะได้มีกำลังใจในการสุ่มไง <laughs> อืม เออนะ คนกระซิบมาเดี๋ยวเราตอบนายนะ <laughs> เดี๋ยวเราขอเล่นก่อนตอนเนี้ย อืม โอเคครับผมก็ไม่เป็นตอนนี้ก่อนละกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับนะก็ มันก็อย่างที่คุณดูเห็นแล้วนะว่า T เจ็ดมันเป็นอะไรยังไงเนาะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm